ดีครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมสั่งลำโพงนะครับลำโพงบลูทูธมานะฮะอันนี้ราคาไม่แพงนะครับราคาถูกๆเดี๋ยวผมจะแกะออกมานะ นี่นะฮะกล่องของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับลำโพงบลูทูธนะครับยี่ห้อนี้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากได้ลำโพงบลูทูธนะครับขนาดจิ๋วๆไปเปิดเต้นแอโรบิกหรือออกกำลังกายนะครับหรือไปใช้งานแคมปิ้งนอกสถานที่อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับหน้าตาก็ประมาณนี้เลยสวยงามมากแค่กล่องก็ดูว่าพรีเมียมแล้วนะครับนี่มาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอดูข้างในอีกก่อนนะครับมีใบรับประกันสินค้านะครับแล้วก็คู่มือสินค้าและภายในกล่องก็จะมีสายชาร์จนะครับส่วนใหญ่สายหูฟังเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะที่เขาแถมมาให้แต่ร้านนี้ก็คือมีมาให้ด้วยนะครับสะดวกไปอีกแบบนะสายหูฟังเนี่ยหายากมากครับส่วนสายชาร์จนะครับก็จะเป็นไมโคร USB วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว body กันนะครับตัวเครื่องของเขา นี่เลยทุกคนนี่นะโอ้โหหน้าตาสวยมากทุกคนเฮ้ย สวยจริงนี่นะ นะครับสวยมากนะด้านหลังก็จะมีที่เสียบการ์ดนะครับ SD การ์ดสำหรับฟังเพลงนะตัวนี้ก็จะเป็นสาย micro USB นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่เสียบสายแจ็คนี้นะหูฟังตัวนี้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมีสวิตช์เปิดนะครับลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็ next นะครับเวลาเราเปิดเพลงเราก็กดถัดไปอย่างนี้ได้นะ สวยงามมากครับผมขนาดเล็กอะทุกคนเห็นไหม สวยจริงเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องดูนะครับผมจะลองเปิดดูนะ นี่นะฮะเสียงก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อดูนะครับนี่นะบลูทูธของเขาก็จะชื่อนี้นะครับ ACOME A6 A16 นะครับจับคู่นะครับกดจับคู่ไปโอเคเชื่อมต่อแล้วนะครับและตัวนี้ยังมีแสดงตัวแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเราจะรู้ได้เลยนะครับว่าแบตเตอรี่ของลำโพงบลูทูธตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ดูผ่านนี้เลยนะครับง่ายๆเลยนะโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงดูนะครับว่าเสียงของเขาจะเป็นแบบไหนนะจะกระหึ่มมากน้อยแค่ไหนโอเคเดี๋ยวลองเปิดนะครับ นี่นะฮะ
I'm walking alone, the streets are empty.
คือผมต้องบอกตรงๆว่าโคตรดังเลยนะครับ
Feel like a
ใครที่สนใจลำโพงบลูทูธนะครับตัวเล็กๆนะครับไว้ใช้งานก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อตรงลิงก์ด้านล่างได้นะครับผมปักลิงก์ไว้แล้วนะทุกคนนี้เลยนะครับด้านล่างนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ